ปล่อยวิทยุแบบนี้ มันนิ่งถึงขนาดว่าผมจับ แบบนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ สวัสดีครับผมเอกสายไหมครับวันนี้มาส่งงานฮอสเกลประกอบ นะครับจาก ผมเองเอกสายไหมนะครับเป็นตัวนี้เป็นการจัดชุดของผมเองจะบินได้10 นาทีนะครับก็ทั้งชุดถ้ารวมวิทยุด้วยก็อยู่ประมาณตกประมาณ 25,000 บวกลบนิดหน่อยครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นโมเดลของ bell 206 Jet Ranger นะครับติดตั้งกล่อง gps h1 นะครับทุกคนบินได้แน่นอนครับก็เหมาะมากสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นฮอเลยยังไงก็บินได้ผมสอนให้ทุกคนจนบินได้แน่นอนครับก็เดี๋ยวไปดูอาการบินนะครับว่าฮอที่มันสมบูรณ์จะเป็นยังไงครับไปดูกันครับโอเคครับจะเริ่มจากการขึ้นให้ดูเลยนะครับว่ามันง่ายมากจริงๆอ่ะ แบบนี้เลยผมถือวิทยุมือเดียวอย่างนี้เลย ปล่อยที่กลางกดลั่น ใช้มือเดียวในการขึ้นฮอเลยนะครับ ที่ต้องทำอย่างนี้เพื่อยืนยันว่า มันบินง่ายจริงๆครับนี่ฮะ พอรอบมันสุดปุ๊บผมเลื่อนสติ๊กขึ้น1ขีดปุ๊บแบบนี้ ปุ๊บมันขึ้นเองเลยครับแบบนี้เลยเราสั่งหยุดมันหยุดเห็นไหมฮะหยุดนิ่งแบบนี้เลยเห็นฮอเลยนะ สั่งเดินหน้าปุ่มเดียวปุ๊บหยุด มันหยุดแบบนี้ให้ดูวิทยุ สั่งถอยหลัง หยุด แบบนี้เลยครับฮอที่สมบูรณ์ที่เสถียรนะครับจะต้องบินได้แบบนี้ครับกดสุดปล่อยเด้งเห็นไหมฮะ กดหลังสุด ปล่อยเด้งกันโอเคครับประมาณนี้นี่คือฮอที่เสถียรเพราะฉะนั้นทุกคนบินได้แน่นอนต่อไปผมจะลองบินให้ดูว่า อาการบินจะเป็นยังไงครับนี่ครับ ตอนนี้ผมบินในโหมด GPS นะครับเห็นไหมฮะมันก็ยัง บินได้สวยเหมือนกับฮอ ทั่วๆไปไม่ได้ว่าติดกล่อง h1 แล้วบินไม่สวยนะครับเห็นไหมอยู่ที่นักบินอยู่ดีครับอยู่ที่การฝึกฝน ประมาณนี้ครับ ขอซูมไปฮอหน่อยครับขอซูมไปตัวฮอหน่อย โอเค นี่ครับ ปล่อยวิทยุแบบนี้ มันนิ่งถึงขนาดว่าผมจับ แบบนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ โอเคครับก็ วันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็เป็นโมเดลที่ยังไม่เป็นสีที่ยังไม่เคยทำสีนี้สำหรับพี่ๆที่สนใจงานติดต่อผมได้เลยครับยินดีให้บริการครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ